สวัสดีครับน้าๆวันนี้เรามาตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ นี่ครับหมายที่ผมจะลงก็หมายหัวสูบใหญ่ครับ นี่ครับตีตรงกองดินนี่แหละครับ มาซ้ำครับ เห็นน้าป้างมาแล้วได้เยอะครับ ผมก็เลยมา วันนี้ครับรอติดตามด้วยครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่ทันนะเสียดายว่ะ เสียดายว่ะไม่ทัน
เกิดกินให้สิ่งอยากเก็ตได้ ผมอยู่กดคันยืดกดคันยืด
อันเนี้ย พอพอพอใจเย็นใจเย็น <laughs> เอาไปจะไปก่อนงั้น โอ้โห โหดโพด <laughs> นี่ครับ ตัวที่สอง ผมพูดน้อยๆไปก่อน
ไม่พันอ่ะ
เออไม่กิน
กินอ่ะ
กินไม่อยู่ ไม่กินคันไหลเลยเออ
หรอ
ไม่รถของผมนะ
ฮะ
ของผมอ่ะ
เสื้อมันกินอยู่ ข้อมือ
เออคอมมั่วซั่วหมดเลย
งัดเลย
คอมแต่ของตัวเองไม่เป็นไรหรอก มาละมาละ
ยกคันขึ้นหน่อย
เดี๋ยวดิ
เบาๆหน่อย
ก็เบาอยู่เนี่ยกลัวมันไม่ใช่หรอก ตัวใหญ่นะใจเย็น โอ้เสียดายว่ะ เราออกแวกเลยอะ ยกลอยแล้วเตรียม
ไหนละปลาเดี๋ยว
เปิดเบรกไว้ด้วยนะปล่อยทันเลยที่มันวิ่ง
อ่ะ ฮะ
เมื่อกี้มันวิ่งมายกมาแล้ว
เปิดอยู่แล้วหวานเจี๊ยบ โอ้เสียดายว่ะ ถ้าเอาคันนั้นทันคันนี้กินไม่เอาไม่ทันหรอก
ให้สวย
หลายนี่หว่าปลาเขา
นี่ครับตัวนี้ มันจะมีไซส์เกือบโล เกือบโลครับ เมื่อกี้กดไป ตัวหนึ่งไม่อยู่ตัวนี้อยู่
เต็มมาจอดอยู่นี่ว่าฝนตก แม่น
ตกจำ
ตกมันแสดงว่ามันตกมาก่อน มันมื้อคืนมานี่บ่ตกเด้มาหอดฝนมาตั้งแต่ตกเด้ มื้อคืนมาหอดฝนมาตั้งแต่ตก นำมาตอนดึกแต่พักนึงนำพักน้ำฝนมาได้เนี่ย พอฝนมันไหลมาเด้เลยหูแต่ว่าฝนที่น้ำที่พาฝนมานะตอนมา ที่พาฝนมา
ไม่ทันอ่ะ
เด้งเลย
ก่อน
เป็นนิ่นนั่นแหละ
วันนี้ดีแล้วทั้งวัน ที่ผมว่าเขาได้คนที่กัดเนี่ยเขาได้ก็
ฮะ ติด ว่าแล้ว ออกอยู่นะ
ว่าได้เยอะได้เยอะ
ฮะ นี่มาถึงนี่แล้ว
อยู่ก็เยอะ
ถึงนี่แล้ว นี่แล้วมานี่แล้ว
สายเบื้องสายเบื้องสายเบื้องสายมาขวามาขวาเลย เบื้องสายเบื้องสายมาขวา
รออยู่เลยมาออกมานี่แล้ว
ออกมาขวาออกมาขวามาเร่งขวาพี่ สายมันคล่อมว่า
นี่
เอามา
มานี่แล้ว
ตรงนี้แหละ
เอาบ่คล่อม ยังลองอยู่
แล้วรอดนี่รอดแล้วไป
อ๋อ
เดี๋ยวนี้รอด อีกอันนึง อีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอันหนึ่งเหรอ
นี่ก็บอกแล้วเบ็ดรอดเอาไม่เอา
ใครอยู่ขั้นมัน ดาบจับมันแข็ง
เอ้า จะไปบ่ได้วะติดโคน
กินดินเนี่ย สายคอไหลลง
อ้วนแต่ว่าตัวเปล่าอ่ะ กินแต่เหยื่อเว้ย
น้ำเขาไปอยู่นี่เวลาฝนมันตกมันก็ติดไหลตามลงตรงนี้มันขึ้นด้วยเลย
แต่เหยื่อ
ที่เขาขุดขึ้นมาใหม่เลยนี่ดินเนี่ยขุดขึ้นมาใหม่เลยนี่ ดิน ขุดขึ้นมาใหม่เลย
โอ้โห เต็มขอบเลย
ช่วงมันปรับมัน
เต็มขอบปาก
ในที่ เป็นแบบนี้
ครับตัวนี้ มันจะมี7-8ขีด
อ้วนตึ๊บ
ช่วงนี้ก็จะลงไปนี่แล้วแล้วพี่ตีมัน
กี่ตัว
ปลาตัวสวยอยู่
กี่ตัว
แน่นอนฮะ
กี่ตัว
เอา9ตัว10ตัว
ประมาณ9ตัว10ตัวครับไซส์ ครึ่งโลขึ้นครับมีถึงโล ครับหน้า โลสูบใหญ่ครับ